หางซ่อนใส่นี่เสียบเขานี่จังซี่
โอ้ขอเป็นอะไรวะ <laughs> มันกินยากว่ะ
หอยบิดครับหอยบิด กินหอยบิดนำกันพี่น้อง
โตใหญ่ๆ จานก็สรรหาแต่แนวกินเลย
ชิมหอยบิดก่อน นี่
ไปตกปลาลูกก็จะตกปลาให้คิวดู
หอยบิด
<laughs> อีคิวบอกว่าที่ผมอยู่นะไม่มีแบบนี้หรอก
หอยบิดหอยบิด นี่แม่นแม่นตรงนี้ที่แม่นนี่เอาน้ำจิ้ม
นี่เรานี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้
เอาน้ำจิ้มเทใส่หยอดหยอดใส่นี่แล้วก็ถ่ายรูปบานี่ นี่น้ำจิ้มหยอดใส่นี่ปะหยอดปะหยอดหยอดหยอดเนี่ย นี่
อร่อยไหมจาน
หอยบิดพี่น้อง เริ่มง่ายหมด เอาตอนหมึกพริกใส่เนี่ยที่ละมันค่อยจะหูว่าน้ำจิ้ม จังสันละ นั่นละนั่นละ
เอ้ยอย่างงามไหม
นั่นละ
คนอ่ะ
นั่นละ
จัดฉากหน้าดูมาอีกแล้ว <laughs> สังเวียน
ได้เป๊กแล้วบ่พี่ได้เป๊กแล้วบ่มื้อนี้
อ้าว พี่ชายข่อยเป๊กแล้วบ่น้อ
เป๊กแล้วบ่เป๊กแล้วบ่ หอยบิดเบิ่งต้มไงพูดโอ้ยพูด ซื้อมา6 โลพี่น้อง
ไม่ต้องปลา
เอาลูกก็ไป
นี่ครับ
เอาอีกแล้วเอาถุงพลาสติก
ยายปลา ยายปลา ปลาเพชร
ลืมแล้ว
ยายปลา เนี่ย น้องหาโอ้กอดเดี๋ยวไปดูปลาหาปลา
ใหญ่เถอะวะ
ของจวดเท่านั้น
ปลาอยู่ไหนเด้อ อุ้ยปลาไหนก็ว่าแก ไป
หอยบิดหอยเบี้ยว
ไปไหนไปไหน
หอยบิดหอยเบี้ยวพี่น้องมันก็อันหน่วยใหญ่แท้ว่ะ
ปลา ปลา
เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยครับนี่ นี่โบเบิร์ดดอกพี่น้องมาแวะเอาเด้อ โบเบิร์ดดอกครับมาแวะเอามาแวะเอา
อยากเด้เพิ่นว่า
มามามา
อนกบอกอยากเด้
มามามาพี่ เต็มกระมังเลยพี่ นี่พี่น้อง
สายป่านไหนเราไม่มีหรอกสายป่าน
คุยพริกคำยังไงก็คุยพริกคำยังไง โอ้ยเฮีย
โอ้ยอาจารย์ก็เหียอะไรกันนี่
ลมพัดลมพัด นี่จังซี่ครับจังซี่
ลมพัดตึง
น่ากินจังค่ะ
จังซี่ครับ
บริการถึงที่เลย
ลุง
ครับ
ตอนนี้คุณลุง
เรียกทำไม
แต่ตั้งไปสวัสดีครับ
โอ้หวานเนาะ
เนื้อโคตรแน่น
สดๆหวาน แน่นเนาะ ปึ๊บ นี่
มาสิสตันมากินสิ
ไม่กิน
แล้วแต่
นี่ครับแน่นๆเลยครับเนื้อแน่นๆเลย เนื้อแน่นๆเลยครับผมแต่แซ่บแท้ผมสายลุงคนว่า นี่ เนื้อแน่นๆเลยครับเพิ่นขายในเพจพญาทอกเด้อไอ้ขายในกลุ่มพญาทอกครับ เลยซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาส่งหอดเฮือนนี่ว่า โอ้ยแกตั้งพี่แกได้คนมักยาก
น้ำจิ้มแซ่บดาคุณลุงทำให้น้ำจิ้มเลยลอย
ไม่หน่อยก็กินเลย
<laughs> คนแก่คนแก่
กินเปรี้ยวหวาน
เอาช้อนให้พ่อนะ
อ้อนวอนสิ ไหนวะ
อ้อนวอน ไม่ได้คังกันเนี่ย
เอ้า ตะกร้ามันไปใส่มันอ่ะ มันมีที่แคะหอยอยู่บ้านไหม
ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับเบิ้งเลยครับหอยบิดครับหอยบิดเต็มกับตะกร้าครับสวัสดี70ท่านด้วยครับผมมากินหอยบิดน้ำกันเด้อครับเด้อ น้องโอไปไหนผมมากินน้ำลาย เงียน้ำเด้อบาทนี่พ่อนะห่วยอยู่ใส่อยู่ไกลๆมาเมียพี่น้อง
<laughs>
นี่ครับ ใส่ซ้อนก่อนพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ย
ใส่ซ้อนก่อน ตักตอนแจวหลายๆครับพี่น้อง
เมื่อนี่ 2 ขีด
ทำยังไง
ลูกนี้หนัก2 ขีดเลย
น้ำลายเฮีย นำเดอบาทนี่
แซ่บครับ บอกเลย
น้องโอไปไหนไม่มากินด้วยอันนี้อยู่ที่ทำงานยังไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ น่าจะกินไม่หมดหรอกน่าจะแบ่งไปให้น้องอยู่ยังอยู่ข้างหลังบ้านอีกเป็นหม้อ ให้หลายหลาย
ซื้อมา6 โลพี่น้อง
โตใหญ่มากเลยแม่
นี่ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยครับนี่น้ำจิ้มตัวนี้มันปรุงไหมเบิ่งยังไงมันใส่น้ำตาลลงอีกเล็กน้อยเห็นไหม
อันนี้เปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ
นี่ เอาตัวนี้ดู
เอาผสมกัน
นี่ปรุงใหม่
คิดถึงน้ำจิ้มหมูกระทะเลยแบบนี้
สุดยอด
มีซ่อมไหมตรงนั้นอ่ะ
ผมมี
เอ้าตะกร้าช้อนไปไหนวะ
เอาไหมแม่แกไปโดนเหรอครับ
อีคิวไปไหนวะ อีคิวไปไหน
จานคอยขึ้นหอเจ้าคนนะ หามัน
เติร์ด เติร์ด
โอ้ยกินสดสด คนกินสดสดยัง
บอจ้าทำสุกลวกจ้าลวกว่าได้กินสุกกินสด
ลวกแล้วครับต้มแล้วครับผมต้มแล้วเรียบร้อยเลยครับ
มันบ่แม่นหอยนางรมแม่กลัวมันคาวก็เลยกินสุกเอา
กินสุกกินสุกครับกินสุกบ่กล้ากินดิบหรอกครับ
น้ำลายแตกแล้วจ้า
โอ้ยหน่วยนี่ อีกขีดหนึ่งหมดเด้อหน่วยนี่เด้อ
ขออภัยอย่างสูง
หน่วยนี่สิเกือบขีดหนึ่งหมดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดตักใส่ตักใส่แบบนี้ครับ คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆ
น่าจะมีผักกาดแก้มเนาะ
บ่ทันแล้ว
เฮ้ยเพิ่นว่าหอยพี่จะกินเยอะเมา
บ่ทันแล้ว
น่ะดีเลย
ผู้เมาก็เมาครับผู้บ่เมาครับ
ดีเลยจะได้ไม่ต้องกินเพิ่ม
บ่เมาครับ
อีตาป้า
เรียกอะไรนะไม่ต้องไปหาแอลกอฮอล์เพิ่มกินแล้วเมา
มันบ่คือจังซั่นดีล่ะ
แม่นบ่ ดีแล้วกินไป2 ตัว
กินก่อนล่ะ
ดีอาจารย์ล่ะกินเยอะ
ผมสิซัดไป10หน่วยแหละครับพี่น้อง
มันเมาจริงๆป่ะจ๊ะ
แม่นบ่
เบิ่งลองเบิ่งเมาบ่
เมาแมนก็ไม่ต้องกินแอลกอฮอล์เพิ่มเลย
แม่น
มา
ไม่เผาไม่คาวจ้าผัดกะเพราก็อร่อยแต่ระวังเมาหน่อย
มันมีเส้นเมาคือสินค้าก็พี่น้อง จะได้เอาออกไหม บ่ฮู้เลยว่าเมาบ่เมา เอา
เออว่ะ
กินไปโลด
มันเมาจริงป่ะ
น้ำตาลถึงปะ ถึง
ไม่เคยมีสองสี่
ใส่อยู่ที่นี่
เพิ่นใส่บักนาวอีกเด้
อันนี้มันเค็มไหม
ตัวนี้แซ่บไหม
<laughs> เอาเกิน แน่
แน่แน่แน่
อย่ามายุ่งเลยอย่ามายุ่งเลย
ไอ้นี่
อย่ามายุ่ง
นั่นเอาแล้วเดือดเติร์ดบางคนบวมได้ <laughs> คือสิแก่ยากเนาะมันแข็งอยู่จ้ะ
คือสิแกะเนี่ย
เปลือกมันแข็งแข็งนะ เอาตายละเติร์ดเพิ่นบอกว่าบางคนไอ้นี่ <laughs> บางคนบวม
อ่ะลองกินเบิ่งครับพี่น้องขันเมากับมื้อนี้ล่ะสิส่งข่าวมื้ออื่นดอกครับผม ลองเบิ่งก่อนครับมันแซ่บครับ
<laughs>
แต่เมาก็ลางานเลยครับมื้ออื่น
ขันเมาก็สิรายงานดอกครับ
แล้วแม่งงานโคตรไก่อ่ะ
เดี๋ยวสิบอกดอกครับ
จริง นี่กินมาก่อน ของชอบ
พริกไม่เผ็ดว่ะ
พากินกี่คนก็มีอาการทุกคนห่วย
พริกบ่เผ็ด
ตาย
ว่า
เออเศร้าเลยเด้องั้น
ครั้งแรกในชีวิตคือว่าจังสีเนาะ
เออ เออ
แต่เราไม่อีกเสีย
คือครับ
เนี่ย
ไม่เป็นไรเรากินแล้วก็นอน
งานบ่ล่ะ
แล้วมันหายเมาไหมอ่ะ
งานถึงมันเอาเมา
มันทำยังไงหายเมาอ่ะ ไป2 ตัวแล้วเด้อันนี้ตัวที่3กินหลายปันไดเนาะ คือเมา ตายแล้วเอาไปให้โอไอโอจะไม่เมาปิ้นว่ะงั้นไอโอห้ามกิน
มันปลาอะไรวะ
<laughs> ขนาด
ปลาเมานี่ไหม มันเป็นปลาอะไรปลาพงเหรอ
ปลาเป้าปลาเมา
ปลาพงก็เมาเหมือนกันเลย
กระพงบ่เมา
ปลาพงมันปลาอย่างไร
ปักเป้าบ่
มันจะปลาปักเป้ากินบ่ได้
ปลาที่โตก็คือปลาคอนี่ไหม
ไปจน
เขาเห็นปลาอย่าง
กินบ่เป็นหยังแซ่บ
ปลา
ปลาบุ้งนี่นะ
มันอร่อยจัง
ไปจน
ตัวคือปลาคอตัวใหญ่ๆเฮ้ยตัวคือปลา อย่างว่าคือปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆนี่
เออตัวนั้นคือปลาตะเพียนปลาอีกำ
หอยอะไรหอยบิดปะ
หอยบิดครับหอยบิด
เมาใช่ไหมทุกคน <laughs> ถ้าเมาจะได้กินไม่เยอะ <laughs> ซื้อมาตั้ง6 โลไหม มันเมาใช่ไหมเคยกินแล้วมันเมาไหม ลูกเพจบอกเมาไหม จานซัดไปเยอะด้วย <laughs> ล้างงานเติร์ดเมา
เมาบ่ครับเมาบ่ครับตอนนี้มึนๆหัวแล้วครับ
ทรงคืออ่ะ
ว้าย
เหมือนหลายอยู่
ว้าย ไอ้สิอิ่มแล้วเด้
ใครเคยกินมั่งเมาไหม
หัวใหญ่ไหม
ผมหอยแครงใหญ่ปานนี้สุดยอดเลย
หืม
หอยคางเด็ก
ปลาอยู่หอยข้าง
พริกไม่เผ็ด พริกสดๆนะพริกอีหนูมันก็จะหอมอร่อย พริกไม่ได้เรื่องนะ
แล้วแต่คนนะ มีโรคอะไรไหมแต่เพื่อนผู้หญิงที่กินบอกเลยเป็นค่ะไม่มีโรคประจำตัวจ้ะ
ผมมีครับตับจาง
เอาโรคซับจาง <laughs> เป็นโรคซับจาง เปลือกก็ยังหนาไหม
โรคประจำ โรคประจำตัว
ปาดว่ะ
แกะปลาแกะเอาไปผัด
เอาอีก
กินกับข้าว
เออ
อิ่มเหรอ
อิ่มกับแกะบ่านี่แกะไว้จะไปผัด
แกบ่ดีหรอก
ฮะ
แกออกบ่ดี
บ่ดีก็สิได้ผัดบ่คันสิแกะทั้งผัดทั้งหน่วย
บ่มันแกไว้นะ แกไว้
แกะอัดช่องฟิตเลย
ไว้โดนมันจืด มันจืด
ฮะ
เอาไว้สิดี
บอกว่ามันเหม็นมันเน่า
ผมเห็นลอกแล้วนะว่าเขาต้องวิทย์
หืม
อ๋อทั้งตลับเนี่ยเหรอแช่ช่องฟิตเลย
ออกมาสิบ่แกะยากบ่
เออ แม่นไหม
เขาก็ลวกไม่อีกตัวเนาะ
มันเปลืองพื้นที่อยู่
เอาแม่นเอาแกเลย
<laughs> นี่
แกลูกผมจะเป็นผู้กิน
เปลืองพื้นที่
ผัดกะเพราผลว่าผัดกะเพราแซ่บหลายว่าสัน
นี่
จัดแน่
ผัดกะเพราเนี่ย
โอ้ยดีบ่ได้ตั้งใจเว้ย ไปทางนี้
เออหน่วยนี่
ว้าย
เมากันนอนเด้อพี่น้องเด้อเฮือนไปเฮือนมันเด้อ <laughs> เมาอีหลีแหละพี่น้องผมย่านอยู่ แต่ก็แซ่บอีหลี
เศร้าละเศร้าแล้ว
อิ่มแล้วครับ
กินหลายปันไดถึงเมา
แล้วแต่คนแพ้
แต่เพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนกินทุกคนเมาทุกคนไหม
แล้วแต่คนแพ้ แต่คนแพ้มันก็เมา คนบ่แพ้ก็อันนี้ล่ะ
เมาบ่ปานใดครับเสียยากอยู่
<laughs>
กินละ
อาจารย์เตยก็หาแต่แนวแกะยากๆมากิน
แนวข่มขืนกินตัวนี้ เอ้ย แนวข่มขืนกินตัวนี้ นั่นโอ้ยเขาแกะง่ายๆแม่น
เบิดความตื่นเต้นแล้วพวกนี้อิ่มหรอ
อืม
นี่
ไม่กินอยู่
มันหน่วยใหญ่บ่
อืม
แกะบักหอยพี่น้องเด้อ เอามือนี่ครับผมจิ้มเข้าหลังก้นมันนี่ครับงัดแตกโป๊ะออกนี่ครับแกะง่ายๆครับ หอยแครงคือกันครับ นี่
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าอาจารย์ไปซื้อที่หนีบมัน20 บาทเอง
นี่
ง่ายกว่าเยอะ
นี่โป๊ะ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 แกะออกเลย กันไม่ใช่ว่า
โอ้ย ไปซักผ้า
ผ่านแล้ว โอ้ย
อะไรล่ะไอ้นี่มันจะ มา
เปิ้นกันมากินนะ
เอา
เปิ้นสิกันมากินนะ
เออหมอกันเนี่ยไม่กันนะสันมันก็ขับรถมาข้าวเดียว
อย่าไม่น่ารักเลยแต่ตั้นเดี๋ยวจะโดนไม่จะฟาด
ผัดกะเพราต่อเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้ว
นี่
ทวงแล้วพอแล้วเสียว
แกะแตกปอแปะปอแปะเลย
โอ้ยผัดหาหัวก็กินบ่เบิดแล้ว
ใหญ่โพด นี่
โทรศัพท์รุ่นนี้โทรดีดีไหม
ถ้าเราได้เบิ่งไลฟ์สดเราสิโทษดีกว่าเก่า
สวัสดีจ้าแซบบอจ้าแซบอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บย่านเมาพี่น้อง
แซบ แซบอยู่แต่ว่ายุติก่อนยานเมามีคนทัก
นั่งกินหอยอยู่ กินหอยกัน
สวัสดีจ้าจากฮ่องกงค่ะ
หอยบิดบอกกันเลย
หอยบิด
สวัสดีค่ะมาเด้อ
โอ้ยอาจารย์เติร์ดเพิ่นซื้อหอยเลี้ยง5-6 กิโลหอยบิดหน่วยบักใหญ่
หอยบิดหอยบิด
กินหลายบ่ได้ย่านเมาเมาว่าซั่น
มีลูกเพจทักมาเลยไม่กล้ากินต่อเลย
เออ
หอยบิดเจ้าเคยกินบ่เนี่ยหอยทะเล3
ย่าน
โล 100บ่เคยกินก็อดอยู่หั่นละอยู่บ้านนั่นละ
โตเบลเลอร์เลย
หอยบิดเมาหอยยืนเงินเมาบ่ครับ
เออเดี๋ยวเมื่อบ้านจะไปฝากดอก
เอายืนทำไมเนี่ย
โอ้ย
อย่า
ไปตลาดแล้วนะ ขายดีบ่ล่ะ
มันสกปรกไตตั้นเอาไปไว้นู่นเดี๋ยวแม่จะพาไปทะเลแล้วถ้าไม่สนน่ะ
เราก็ใครได้อยู่
วีบวับวีบวับ
ไปลุยปะล่ะ
กินปลาดีกว่ากินปลาดีกว่ามังตัน เราอย่าไปเสี่ยงลูก
อะไร
เอาแล้วมันมานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ก็เป็น
นี่ สี่เลยพี่น้อง
ต้องกิน
เต็มถาดนี่
ต้องกิน
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่กิน
โตแน่โตแน่ โตกินครับ
<laughs> มีคนทักเงียบเลยอ่ะเสียว
โตได้บ่
<laughs> อิ๋วอิ๋ว โตอย่างใหญ่ไหม อิ๋วอิ๋ว
โอ้ย
นนตัวเบลเลอร์
โอ้
แต่เขาว่ามันเมาแม่เลยไม่กล้ากินเยอะ
บ่ เป็นทางเป็น บ่ละ
เลยไม่กล้ากินเยอะแซ่บๆแหม อาจารย์กินไป10 กว่าตัว
กินทำกินได้เหรอพี่น้องมันอิ่มที่เราหน่วยใหญ่โพด
เออ
นี่ครับ
ป้าดดูตัวนี้ยิ่งใหญ่
แกเอาเนื้อมันออกให้เพิ่นไหม
ได้
แม่แกว่าเป็นไหม
นี่
มันหอดนี่เนาะ ลม
สุดหล่อไตตันสวัสดีค่ะสวัสดียังไปกินนมแล้วไปหานมกิน
ก็พันหนึ่งก็ต้องไปซื้อเท่าละเรื่อยๆ ก็เปลืองตัว
หอยบิดพี่น้อง
เอาไง
บิดอีหลีบิดลางงางครับพี่น้องบิดอีหลี
เมาบ่ เมาบ่ มันก็กินแท้
นี่อย่างวิทย์ละงาน
บิดลางงางแดงเงงเงงเงเลย
ไม่เขากิน ไม่เขา
นี่
กิน
เป็นไดครับ
บ่
<laughs> หอยบิดบ่เมาดอกจ้า มีแต่ที่บอกว่ามีอีกบ่
เศร้าเมา เศร้า
<laughs> ไม่รู้อ่ะเสียว <laughs> ไม่เคยกินเหมือนกัน สั่งซะเยอะเลยสั่งมาตั้ง6 โล
บ๊ายบาย
อาจารย์ไป10 กว่าตัวละ
ถึงแล้
โอ้ย
ว
มันแซ่บอยู่ไหม
บ๊ายบาย
นี่
ไอ้เงินเด้น้าดาวเด้
แกยากครับ
ร้านรักเด้
ตัวใหญ่แห้งครับตัวใหญ่แห้งหน่อย
น้าดาวเด้
ก็เอาน้ำออกให้หมดว่ะ
ลูกศิษย์เด้
บ๊ายบาย
เออไปไป
ตัวใหญ่แห้งครับ
บ๊ายบายพี่นะเดี๋ยวกลับมานะ
มันรับโทรศัพท์เรื่องไหนทั้งใด
เดี๋ยวหนีละเดี๋ยวหนี
ถึงแล
ทั้ง้ได้ลูก
ว
เดี๋ยวหนีคนไปซ่อนในตู้เย็นเดี๋ยวแม่จะหนี
ศิษย์นักเรียนเนี่ย
มหาชัยมีเยอะค่ะ
นะ
เฮ็ดจังไดกินครับมหาชัย
มันไปทางไหนล่ะ
เขาก็ไปลวกนี่ใช่ไหม
มันสลักล่วงทางไหนแล้วไปล่วงงูเห่าทางไหน
มหาชัยมีเยอะ
โอ้ยเป็นลูกหลานเขาเป็นห่วงตาล่วงหลาน
แกะยากพอๆกับหอยแครงเลยไหม
พากันถอยเลยล่ะพี่น้องย่านมัน
มัน
บ่ดีไหม
มันอิ่มนา
แล้วก็อิ่มน้ำพากันถอยเลยล่ะ
บอกว่าเป็นอย่างเป็นอะไร
เดี๋ยวไปผัดกะเพราเห็น
บอกแล้วบ่เข้าใจดิ
มีลูกเพจบอกว่า
บอกแล้วบ่รู้เรื่อง
แซ่บบ่จ้าบ่เมาดอก <laughs> แสดงว่าเพิ่นกินบ่แพ้
บ่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวก็รู้ถ้าจะเมาหรือไม่เมา
เอ้าบอกแล้วบ่รู้เรื่อง
กินดีๆแต่ต้านหงแล้วเนี่ย
มึงบอกแล้วบ่รู้เรื่อง
อร่อยอยู่อร่อยมากด้วย
โอ้ย
น้ำจิ้มก็แซ่บๆคุณลุงทำให้กิน
เอา บ่รู้นะรู้บ่ใจ บอกลงไปรู้ไปแล้ว
อย่าไปหมุนเล่นหมามาตีนะไตตัน จะไปทะเลไหมเนี่ย สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับรอๆก่อน
ลา
อันนี้มัดผมด้วย <laughs> มัดผมวิบวับ
ไม่
ย่างยิ่งแซ่บนั่น อย่าไปแลบลิ้นไม่น่ารักเลยโอ้ยฟันหลอ ผมก็ยาวมัดได้แล้วเนี่ย
อืม อืม เออ
ย่างยิ่งแซ่บ
ฟังบ่อยแล้ว
กูละ เบิร์ดละบ่
น้ำจิ้มซีฟู้ดเบิดแล้ว
อืม เขาจะให้บ่ล่ะ
โอ้ยมือมันเนาะ
เขาจะให้บ่โอ้มันจะให้บ่ล่ะ
ตีดังปักไหม
จานมาใส่บัตรใส่จาน
โอ้มันจะให้บ่โอ้มันจะให้บ่
สิแกะออกไหม
ใส่นี่ไง
จานไหมเนี่ย จานไหมใส่เนื้อมันนี่
ก็ใส่ถาดจะเป็นอะไรอ๋อไม่ใส่ตู้เย็นไม่ได้บ่
เดี๋ยวมันสิแดกน้อย
นี่ใส่กระอักเลย
เออมา หอยบิดหอยเบี้ยว
เขาใส่แบบรถมันใส่ได้พอแห้งหรอก ไม่บอกหรอก
แซ่บได้พี่น้องแต่ว่าผมบ่กล้ากินหลายครับผมบอกกันอีหลีบอกกันตรงๆนี่แหละครับ
ไอติม
มีไอ้ตรงไอ้ติ๋มใช่ละมีแต่บอกหอย
ไอติม ไอติ
ไททันวิบวับวิบวับ
ม
โอ้ยบอกหอยยังได้กินแต่เปลือกมันตัวนี่
ไอติม
เปลือกมันหลายแห้ง
ติม
ไอติมไอ้ตรงไอติมมีอย่างแถวนี่
ไอติม
โทรมาหาอยู่ ไปกับโทรหาผมอยู่ โทรมาอยู่
โอ้ยพรุ่งนี้เด็กน้อยไปชลบุรี ไอ้
อะไร
นาป่านี่มันเลยนี่นะ
พี่ชอบมากเลย
มันผ่านไอ้นี่ไหม บ้านคุณธีรศักดิ์อะมันผ่านไอ้หนองมนไหม
ยังไม่ถึง
หอดเลยหอดเลย
นาป่าล่ะ
อืม
นาป่ามีไปนาป่ากับไปอะไรเหมือง
มันก็ต้องให้กิ๊กอยู่ไง
อ๋อ เราไปถือกันเลย เอ้าแล้วตอนนั้นพ่อไปไหนถึงได้ไปหนองมน ได้ยินแต่เสียงน้องไตตันน้องโอออกไปเที่ยวใส่เนาะ
อยู่หอนะครับบ่ได้ไปไสหรอกพี่น้อง
อยู่เห็นหน้าเลยจ้ะ อันนี้อยู่ที่ทำงานอยู่จ้ะยังไม่ได้กลับบ้านเลย ไตตันก็มาออฟฟิศด้วยมาทำงานด้วย
กลับบ้าน
มาป่วนคนในออฟฟิศ
หมดแล้วนะ ไปส่งนี่
เป็นไง
อิ่ม
อิ่ม
เมาบ่ส่งคือเมาบ่ ส่งคือเมาบ่
ว่าสิเอาไปฝากน้องโอบเอาไปฝากแล้วยันนางเมานางยิ่งไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านก็อยู่
ผัดกะเพราพี่น้อง
ซื้ออย่างอื่นให้แทนละกัน กินก๋วยจั๊บดีกว่ามั้งซื้อก๋วยจั๊บไปฝากน้อง
ใช่
คุณแม่อยากกินเค้กว่าไปซื้อเค้กดีกว่า
ไปป๋าพาขี่รถเล่นไป
เอาอีกอ่ะ ขากลับให้แมนขับมาบอก
บ่ละพระ ลูกพากลับบ้านจ้ะ
เออให้เพิ่นพักผ่อน
พักผ่อนพักเที่ยงก็จะไปแล้วเพราะไปซุมือมืออะไรกันเลย
อยู่อพาร์ตเมนต์จ้ะอันนี้อยู่ที่ทำงานอยู่เลยยังไม่ได้กลับบ้านจ้ะ เดี๋ยวว่า กลับไปหา
เป็นไงครับ
ว่าขากลับนี่ว่าจะซื้อไอ้นั่นไปฝากน้องน่าจะเป็นก๋วยจั๊บ เดี๋ยวไปไลฟ์อีกทีนึงเนาะไลฟ์ดูพี่โอเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ทองคำพี่น้อง ไม้ทองคำหมอลำฝังเพชร
เดี๋ยวสิกลับบ้านละ ไปหาซักผ้า
กลับบ้านเรา รับรออยู
อ่ะจบไลฟ์ก่อน่พ่อ
ครับผมขออนุญาต
จบไลฟ์ก่อน
จบไลฟ์เด้อพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมที่
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่
ติดตามรับชมรับฟังของพวกเฮานะครับผมเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่เด้อพี่น้องรักกันนานๆนะครับผมอย่าฝ่าถิ่มกันไปใส่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมีงานปวกมดหนูแมลงสาบนะครับผมงานกล่องวงจรปิดนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปพบพออีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมไล่สด เดี๋ยวให้พี่โอลองไม้นะครับผมมีไม้ทองคำมาหนึ่งเดี๋ยวจะให้ลองไม้เพิ่นฝากมาขายเนาะพี่น้องเนาะขายไม้ตัวนี้เสียงดีบอเดี๋ยวจะให้ไปลองเบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพ่อกันใหม่